จุไรฟังแล้วก็ยิ้มมามองหน้าแม่ ถามว่าคุณแม่ไปได้จริงๆหรือเจ้าคะ แม่บอกว่าจักรวาลต่างๆ แม่ไปได้หมดสวรรค์นรกก็ดี แดนเปรตอสุรกายก็ดี ในโลกนี้ทั่วจักรวาลแม่ไปได้หมด พรหมแม่ก็ไปได้ นิพพานแม่ก็รู้จัก จุไรก็ถามว่าสวรรค์มีจริงหรือ แม่ก็ตอบว่าแม่ไปมาแล้วมีจริงๆ พรหมก็มี นรกก็มี เปรตก็มี อสุรกายก็มี นิพพานก็ปรากฏจากดวงใจอันเป็นทิพย์ของแม่ จุไรก็ถามว่าเขากล่าวกันว่านิพพานศูนย์ คุณแม่ก็ตอบว่าเรื่องนิพพานเป็นศูนย์เป็นของจริง แต่ว่านิพพานศูนย์จาก <coughs> การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะศูนย์จากความชั่วทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าความชั่วนิดหนึ่งก็ไม่มีในบุคคลที่เข้าสู่นิพพาน จุไรก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นนิพพานก็เป็นเมือง แม่ก็ตอบว่าถ้าจะถือว่าเป็นเมืองอย่างชาวโลกก็ไม่ใช่ ถ้าจะถือว่าไม่มีเลยก็ไม่ถูก เพราะว่าขึ้นชื่อว่านามธรรมอย่างนรก เขาเรียกกันว่าเมืองนรก แต่คนเราขาดความเป็นทิพย์ของใจ จะไปจะไม่เห็นเมืองนรก เทวดาเขาเรียกว่าเมืองสวรรค์ ถ้าคนที่ขาดความเป็นทิพย์ก็ไม่สามารถจะเห็นสวรรค์ได้ ไม่สามารถจะเดินไปชมสวรรค์ได้ พรหมโลกเขาถือว่าเป็นเมืองพรหม เราก็ไม่สามารถจะเห็นด้วยตาเนื้อได้ ขาดความเป็นทิพย์เห็น